อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พามาชมนะ พามาชมแอมโมครับผม แอมโม อ่าลูกค้าลูกค้าส่งมาโมนะ ตัวนี้เป็น อ่าเป็นคลาส AB ครับผมเป็น AB สี่ Channel นะ อ่าใครใช้อยู่ครับผมใครใช้อยู่ ตัวนี้มาโมแบบไหนอ่าโมแบบแรงๆครับผม อ่าใส่บอร์ดบ้านครับผม อ่าโมเป็นใส่บอร์ดบ้านครับผมเป็นหรือบอร์ด พี เอ บอร์ด พี เอ ครับผม ผมก็จะตัดออกนะ ผมจะตัดออก ตัดออกแล้วก็เอาเอาอ่าบอร์ดบอร์ดบ้านมาวางในช่วงตรงกลางพอดีครับผมเนี่ย อ่าทรานซิสเตอร์ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคู่นะ อ่า ทรานซิสเตอร์ห้าคู่ อ่าเป็นเบอร์หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสี่สามกับ อ่าสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดนะ อ่าห้าคู่ครับผม อ่าห้าคู่ สี่ channel เป็นสี่ channel แปลงแปลงใส่บอร์ดบ้านเป็นหนึ่ง channel ครับผมเนาะ อ่า อ่าใครสนใจ ใครสนใจก็ติด ติดต่อสอบถามได้นะส่วนชุด cross ก็ยังปรับได้เหมือนเดิมครับผมยังปรับได้เหมือนเดิม ผมก็จะพัน อ่าพันหม้อแปลงใหม่นะ อ่า พันมัดใหม่ครับผมเนาะ อ่าอันเดิม อันเดิมก็จะไฟประมาณอ่า อาพัน อาพันไดโอดมาแล้วก็จะอยู่ประมาณ สามสิบนะยี่แปดยี่เก้าสามสิบครับผมประมาณนี้บวกลบ ส่วนตัวนี้เราพันหม้อแปลงใหม่ก็ ไฟก็จะสูงกว่าเดิมครับผมคอนเดนเซอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะจากเดิมเป็น อ่าตัวเดิมเป็นสามสิบห้าโวลต์ตัวนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นแปดสิบนะเปลี่ยนเป็นแปดสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไฟครับผม มาดูไฟมาดูไฟที่ ที่เวลาผมพันใหม่แล้วเนี่ย ไฟจะจ่าย เข้าวงจรตัวนี้เท่าไหร่ครับผม นี่ครับผม อ่าบวกลบบวกลบหกสิบหกสิบเท่าไหร่ไม่รู้ บวกลบหกสิบห้าครับผมบวกลบหกสิบห้านะ นี่ครับผม ก็ค่อนข้างสูงครับผมเนาะก็สูงเลยทีเดียวครับผม เป็นไฟสูงอยู่ครับผม บางคนบอกว่าเอา เอ บี แปลงแล้วมันจะแรงเหรอ มันก็แรงครับผมเนาะ ก็แรง เพราะว่าเพราะว่าเราพันพันหม้อแปลงใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ใหม่ให้ทนแรงดันได้เยอะขึ้นครับผม อ่าแล้วก็ อ่าทรานซิสเตอร์ก็ห้าคู่นะห้าคู่ ก็รับไฟทนแรงดันได้ อ่าลงตัวครับผมนะส่วนชุด cross นี่ก็ จะเป็น R ใส่ R โหลดลงมานะเป็นไฟสิบห้าโวลต์ครับผมเนาะ อ่าสิบห้าโวลต์เนาะบวกลบสิบห้าโวลต์มาเลี้ยงชุด cross เนี่ยก็ยังปรับใช้งานได้เหมือนเดิมครับผมยังปรับใช้งานได้เหมือนเดิมนะ ขับได้ลงต่ำสุดได้อ่าสองโอห์มครับผมเนาะอ่าสองโอห์มต่ออนุกรมร้อยสี่เก้าร้อยห้าสิบได้ครับผมนะ แปดนิ้วสบายๆแปดดอกครับผม channel เดียวครับผมเสียงก็จะอ่าพอๆกับคลาส D แปลงครับผมแต่เสียงจะจะเป็นอ่าเอกลักษณ์ของ เอ บี เนาะมันจะหวานหวานฉ่ำกว่าครับผมนะหวานฉ่ำกว่า เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันดูครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ใครสนใจอยากจะโมสไตล์นี้ติดต่อสอบถามได้ครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู ฟังกันเลยครับผม ชุดคอร์สก็ยังปรับได้เหมือนเดิมนะยังเลื่อนเป็น sub เหมือนเดิมได้ครับผมเนี่ย เป็น sub ได้เหมือนเดิมนะปกติอันนี้ก็ปกติครับผม มา เอช พี เอฟ ก็ยังปรับได้เหมือนเดิมครับผม นี่
អូត្រណងវៃហើយថានឹងអើយភ្នំមារុងអូក្រមុំបងអើយថាចង់អុយភ្នំរុងភ្នំមានៅនឹងហើយចាំងក្រុងពីផ្លូវនឹងហើយក៏ទៅក្មេរាបងដើរពីព្រឹកថារត់ដល់ថ្ងៃបេបងចង់ទៅក្មេថាបងត្នាមមកស្រីស្ដា
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังรับชมครับขอบคุณครับ